Hello เซรัสครับผมอยู่กับสงกรานต์ในวันนี้ผู้ชมนะฮะ คือแบบคอมพอที่คอมผมมีปัญหาเนาะก็คือแบบเอ่ออาจจะอัดคลิปอัดคลิปไหมครับหรืออัดคลิปเกมอะไรไม่ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะคือแบบมาอยู่กับ vlog ที่สองของผมเนาะโอเคฮะ ครั้งนี้นะฮะผมจะมาลองปั้น godzilla นั่นเองครับผมนะฮะโอเคฮะไป เราว่าไปลองปั้นกันเลยดีกว่าเนาะ จริงๆคลิปวันนี้จะเป็นคลิป Minecraft นะฮะแต่แบบ คือแบบโปรแกรมมีปัญหาคอมมีปัญหาท่านผู้ชมช่วงนี้นะฮะไลฟ์สดก็เลยใช้งานก็ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ แต่ไม่เป็นไรฮะผมจะถ่ายคลิป vlog ให้ให้ท่านผู้ชมเนาะอ๋อใช่แล้วถ้าเกิดแบบคลิป vlog นี้ดังดังดังอ่ะ ถ้าคลิปนี้มีไลค์มีไลค์ถึงประมาณสักเอ่อประมาณ ถึงประมาณสักสิบกว่าไลค์อ่ะผมผมจะอันนี้นะฮะจะแบบจะทำ คิว แอนด์ เอ ด้วยนะฮะเนาะ เรื่อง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 ท่านผู้ชมบอกว่าอยากเห็นหน้าผมอ่ะก็คือแบบรอละกันนะฮะรอ หนึ่งพัน subscribe ยาวๆนะผู้ชม อ่ะพูดกันเป็นตรงนี้ละผมปั้นได้ประมาณนี้นะฮะ ผมไม่เออผมไม่ใช่ผมไม่ได้เก่งศิลปะอะไรขนาดนั้นนะฮะผมอาจจะปั้นเป็นยักษ์ godzilla เป็นจิ้งเหลนก็ได้ท่านผู้ชมเนาะ แล้วถามว่าถ้าเกิดคอมมีปัญหาได้ไหมยังตัดต่อได้ล่ะก็วิก็โปรแกรมตัดต่อมันแบบ มันไม่ได้มันไม่ใช่โปรแกรมที่ทำต่อเนื่องฮะมันแบบมันก็ยังใช้ได้อะเนาะ อ่ะ เอาหัวออกอือ YouTube จะติดเหลืองไหมเนี่ย ปั้นหัวนะฮะ ตรงนี้เออไอฐานตรงเนี้ยผมมันตลกมากเลยผมเอา ผมเอากล่องกล่องหูฟังของกล่องหูฟังเก่ารวมกับลำโพงของผมแล้วก็มารวมกับเอ่อกล่องอีกทีกล่องเก็บของใต้ใต้โต๊ะผมอีกทีนะฮะโอเค อืมมันยังไงมันจะสวยไหมเนี่ย จุบ ปั้นเป็น godzilla สองพันสิบสี่นะฮะ อ่าโอเคฮะ ส่วนหัวเราได้แล้วฮะโอเคไป ส่วนขาท่านผู้ชม ส่วนขาไม่มีอะไรมากฮะ จึ๊บ ขาดินน้ำมันดินน้ำมันอย่างนี้อ่ะ เออผมเปลี่ยนใจละหัวผมไม่ต้องมีสีฟ้าละเป็นสีเขียวๆไปเลย นะฮะให้มันมีแค่แบบไม่แค่รูปร่างก็พอ ฮะ หัวอย่างนี้ขาอย่างนี้ ขาแบ่งเป็นซี่ๆหน่อยละกันนะฮะ สี่ซี่เหรอ godzilla ควรมีสี่นะไม่ใช่สาม โอเคมี detail นิดนึงอ่ะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกัน มันควรข้างนี้นะ โอเค อ่า มันต้องอย่างนี้ เออ มันต้องอย่างนี้ มันควรจะเป็นอย่างนี้ ปากมันควรจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทำไมมันเหมือนสไปโนซอรัสเลย โอเค ไม่เป็นไร ปากมันควรจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ในส่วนปากละ ต่อไปก็แขน ต่อไปก็แขน โอ้โห แขนนี่ยากเลย แขนนี่ของแขนนี่หินเลย
จึ๊บเอานี่ก่อน โอเคนึกว่าตกใจนึกว่านึกว่าอ๋อผมหยิบตัวหัวมานี่แขนมันยากมันยากที่นิ้วมันนั่นแหละคุณผู้ชม จึ๊บ จึ๊บแล้วก็ โอ้โหนิ้วมันนิ้วมันอุบาทมากเอามาหนึ่งนะแป๊บนึงโฟกัสหน่อยลูกอ่ะฮะ แม่อย่าเปิดแม่เสียง อ่าแขนแขนน่าโอเคมันก็โอเคเดี๋ยวผมก็ใช้ได้นะฮะ โอเคได้แขนอีกข้างหนึ่งแล้วแขนน่ารักไปเลยอะแขนดูน่ารักไปเลยท่านผู้ชม โอ้ย ทำไมแขนข้างมันทำยากจังวะจึ๊บ โอเคได้แขนข้างหนึ่งแล้วฮะมาจากนั้นก็ทำส่วนครีบหลัง หางต้องเรียวๆหน่อยนะฮะหางต้องเรียวๆหน่อย
โอเค หางเรียวๆหน่อยนะฮะ อันนี้ผมก็ทำขอทำให้มันเรียบๆหน่อย ให้มันเรียบๆหน่อยนะฮะ อ่ะ
ให้มันเรียบๆหน่อยให้มันดูแบบนะฮะมีศิลปะหน่อยสงกรานต์ โอเคฮะ ทำมันเรียบๆหน่อยแล้วกัน โอเคฮะทำให้มันเรียบๆเรียบๆไปเลย โอเค ทำแล้วก็ทำอันนี้เสร็จปุ๊บ เอาหางมางอๆหน่อยนะฮะอ่ะหางอย่างนี้แล้วกันเนาะโอเคใกล้เสร็จแล้วฮะท่านผู้ชมจากนั้นก็แบ่งนี่มา หางจะแบบเหมือนชิน godzilla นิดนึงนะฮะ ตัวเรียบๆหน่อยนะฮะอย่างนี้โอเค ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จแล้ว เอานี่มาทำเป็นครีบหลัง สั่นโอ้ยตัวทำไมมันอย่าทำสั่นดิลูกเออ ครีบหลังหนึ่งอัน อันที่สอง อันประกอบแล้วกันอ่ะปึ๊บ อันที่หนึ่ง อันที่สองตรงนี้นะฮะ อันที่สอง อันใหญ่ๆหน่อย
น้อยนี่ไอ้น้อยจะเอาก่อน
โอ้อย่าตกดิเฮ้ย อันที่สองอ่ะ ย้ายมาตรงกลางหน่อยแล้วกันโอเค
อันนี้เดี๋ยวจะอันตองยาวไว้นุ่งเนี่ยม้วนที่สามเอาเอายาวๆไว้นุ่งเอาสั้นม้วนเนี่ยติดเนี่ย
อย่างนี้อืม
เออสองนิ้วกึ่งอันที่สามนิ้วก่อนนะม้วนเซรั่ก่อนก็ตุ้งแจ้สองนิ้วกึ่งน้อยสามนิ้วก่อนม้วนเซรั่
อย่างนี้ อ่ะแล้วก็ต่อยาวๆเลย
มาตีอัน
อ่าน่าจะเป็นคลิปหลัง godzilla ผมทำและสวยที่สุดแล้วมั้งเอาจริงๆนะฮะ อย่างน้อยต้องมีสามแถวต้องมีสักสองสามแถวอ่ะ จุบมาด้านนี้หันมาด้านนี้เออ จุบ โอเคโอ้สวยเหมือนกันนะสงกรานต์ ไม่ธรรมดาว่ะสงกรานต์ จุบ ไม่ธรรมดา อ่าโอเคฮะ อย่างนี้เอามาประกอบเลยแล้วกันท่านผู้ชมถึงเวลาที่ทุกเราคอยแล้วจุ๊บ
เอามา merge เอามา merge กันนะฮะ เอามา merge ดิไม่ใช่ mesh merge นะฮะ merge ภาษาอังกฤษวรรคำ M E M R เอ้ย M E R G E merge แปลว่ารวมนะฮะ รวมแต่ต่างกับคำว่า mix mix ก็คือการผสมเนาะ แต่ต่างกันอยู่นะฮะ โอเค
เสร็จแล้วฮะ X ชิ้นส่วน Exodia โหใครใครเกิดทันบ้างเนี่ย Exodia ใครเกิดทันบ้างอ่ะอายุอายุสิบสิบกว่าขวบอะนะฮะ Exodia อ่าแล้วก็อืมหัวไปแตกว่ะหัวมันแตกอ่ะ
โอเค อ่ะผมต้องย้ายขึ้นไปหน่อย มันอยู่ต่ำไปนิดนึง ย้ายขึ้นไปหน่อย อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ย้ายไปที่อื่น ย้ายมาฝั่งนี้ อ่า นี่ฮะ โอเคฮะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยละกันท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการปั้นเอ่อดินน้ำมัน godzilla ของผมครั้งแรก เป็นการปั้นและถ่ายคลิปครั้งแรกนะฮะ ก็คือแบบเอ่อก็คือแบบช่วงนี้คือคอมผมเสียเนาะ ไลฟ์สดก็เลยอาจจะแบบไม่มีนะฮะ โอเคฮะ และนี่ก็เป็น godzilla ของผมนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย